ผมฟังคุณกิติรัตน์ตอบคำถามสื่อมวลชนถึงขั้นตอนการดำเนินการของสุรเชษฐ์หักพานหลังจากถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วท่านพูดจาไม่น่าฟังเลยแม้แต่นิดเดียวท่านบอกว่าสื่อและสังคมอย่าได้สนอกสนใจเรื่องนี้เลยทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนคุณเนี่ยพูดจาเท่พูดจาสวยเดินในทุ่งลาเวนเดอร์เฮ้ยไปสนใจเลยไปทำเรื่องอื่นทั้งความมาคุณจะบ้าหรือเปล่าคนระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสอันดับหนึ่งโดนสายออกหมายจับคุณพูดได้ยังไงว่าประชาชนอย่าไปสนใจเรื่องนี้เลยสื่อและสังคมคุณบ้าหรือเปล่าเขาสนใจว่าตัวคุณนี่จะเอาจริงเอาจังกับมันหรือเปล่าหรือคุณจะกวาดทุกอย่างเข้าใต้พรมวันนี้ประชาชนต้องการความยุติธรรมผิดก็ว่าไปผิดถูกก็ว่าไปถูกถ้าคุณจะช่วยสุรเชษฐ์หักพานคุณก็บอกยังไม่ควรที่จะพักราชการอ่ะคุณก็ตอบมาสิผมต้องการความชัดเจนจากคุณและถ้าคนอย่างคุณเนี่ยนะทัศนคติแบบนี้นะแล้วได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะอนาคตประเทศไทยแม่งไม่มีเหลือแล้ว